การใช้คำช่วยโยะ สำหรับการใช้คำช่วยโยะ ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นนั้นนะคะ คำช่วยนี้มักจะใช้สำหรับเติมท้ายประโยคคำตอบค่ะ นี่เป็นประโยคตัวอย่างแรกค่ะ この近くにコンビニがありますか？มีร้านสะดวกซื้อใกล้ๆที่นี่ไหม อีกครั้งนะคะ この近くにコンビニがありますか？มีร้านสะดวกซื้อใกล้ๆที่นี่ไหม ประโยคคำตอบ ええ、ありますよ。อ๋อ มีค่ะ อีกครั้งนะคะ ええ、ありますよ。อ๋อ มีค่ะ เรามาดูประโยคตัวที่สองกันนะคะ 明日は12日ですか？พรุ่งนี้ใช่วันที่ 12 ใช่ไหม อีกครั้งนะคะ 明日は12日ですか？พรุ่งนี้ใช่วันที่ 12 ใช่ไหม ประโยคคำตอบนะคะ はい、12日ですよ。ใช่สิ พรุ่งนี้เป็นวันที่ 12 อีกครั้งนะคะ はい、12日ですよ。ใช่สิ พรุ่งนี้เป็นวันที่ 12 ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ。